น้ำดอกไม้ค่ะ คุณครูก็มาบ่มได้ประมาณสัก 4-5 วันแล้วนะคะเขาก็เหลืองมาแล้วนะคะ คุณครูก็จะทานแล้วนะคะ ทานได้แล้วเนี่ย นี่โชคอนันต์เอาไว้นี่คุณครูก็จะแช่เกลือไว้ประมาณสัก2 วันนะคะสัก2 วัน เดี๋ยวค่อยบรรจุแพ็คนะคะ เด็ดดอกที่แก่ๆทิ้งไว้บ้างก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ คุณครูจะเด็ด ฝักกะเพราที่แก่ไปนะคะ เอาไปด้วย เดี๋ยวจะเอาไปโรยที่สวนค่ะ พร้อมที่จะ ขยายพันธุ์แล้ว คุณครูก็นี่เห็นไหมคะ แก่ ถือโอกาสตัดแต่งไปด้วยนะคะนี่ เอาไปทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปเลือกเอา อันนี้จะ แก่นะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะเอายอดพวกนี้เอาไป แกงป่าปลากระป๋องใส่หน่อไม้ดองไปด้วย ไปกินข้าวโพดต้ม ที่สุกี้มา ชอบค่ะ ก็เลยมา ต้มเองเลยนะคะ นี่ ข้าวโพดต้ม น่าทานมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็ไปทานด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณครูก็ยังไม่เคยทานเลยนะคะ แกงป่าปลากระป๋องใส่หน่อไม้ดองค่ะ นี่เรามาทาน กันเลยนะคะ สาธิต เสร็จร้อนๆเลยค่ะ แกงป่าของคุณครูก็ทำง่ายๆ อย่างเช่นเคยทำนั่นแหละค่ะ แต่ผิดแปลกไปก็คือใส่ปลากระป๋องค่ะ อร่อยค่ะ เยี่ยมมากเลย แกงป่าปลากระป๋อง ปลากระป๋องรสเขาดีอยู่แล้วนะคะ คุณครูก็ไม่ต้องเติมอะไรเลย เป็นเมนูประหลาด น่าทาน รสชาติอร่อย แกงป่า ปลากระป๋อง ใส่หน่อไม้ดอง เยี่ยม เยี่ยมมาก ลืมบอกไปนี่ คุณครูจะนำเสนอนี่ค่ะ นี่ ข้าวโพดต้ม นี่ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ นี่ข้าวโพดต้ม เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว คุณครูกับครอบครัวก็ไปทานทุกี้ตีน้อยมา แล้วก็ติดใจข้าวโพดต้มค่ะ ก็เลยมาซื้อต้มเองค่ะ ต้มเองก็อร่อยนะคะ คุณครูใส่เกลือไปนิดหน่อย เยี่ยมเลย ทานข้าวกับคุณครูนะคะ แกงป่าปลากระป๋อง ใส่หน่อไม้ดองพร้อมกับ ข้าวโพดต้ม แกงป่าหน่อไม้ดอง นี่ น่าทานไหมคะ
ชุดนี้มาเลยจากราคาเต็มคือ 2,507 บาท ลดไปกว่า 935 บาท ใครสนใจเบอร์อยู่บริเวณด้านล่างจอนะครับ 1235 ย้ำนะครับ 1235 ผมย้ำแบบนี้ครับ ปกติถ้าคุณซื้อ 2 แพ็คราคาเต็ม
ค่ะเพื่อนๆ คุณครูมีอะไรจะอวดเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ก็นี่ค่ะ นี่ สวย สวยไหมคะ นี่ สวยมาก ผลใหญ่ นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ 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 น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ค่ะ คุณครูก็มาบ่มได้ประมาณสัก 4-5 วันแล้วนะคะ เนี่ยใกล้สุกแล้วค่ะ นี่ น่าทานไหมคะ ผลใหญ่ๆค่ะ นี่ก็อันนี้ สุกเร็วมากเลยนะคะ อันนี้โชคอนันต์ค่ะ อันนี้เขาจะแก่มากๆ หล่นร่วง คาต้นก็มีนะคะ ที่คุณครู นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ที่ โชคอนันต์สุก คาต้นนะคะ อันนี้เขาก็เหลืองมาแล้วนะคะ คุณครูก็ จะทานแล้วนะคะ ทานได้แล้วเนี่ย นี่โชคอนันต์ ค่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปชมอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครู แช่น้ำเกลือเอาไว้ ก็คือหน่อไม้ไผ่เลี้ยง คุณครูจะดองค่ะ ก็เข้าสวนก็ไปเจอ ก็เลยเอามาจัดการฝานฝานฝานแล้วก็ แช่เกลือเอาไว้นะคะกะจะแช่ไว้สัก2 คืนค่ะ ว่ารูปลักษณ์จะเป็นอย่างไร แล้วเรา เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่ขวดเอาเก็บไว้ทานเป็นการถนอมอาหารค่ะ ดองหน่อไม้ไผ่เลี้ยง น่าทานไหมคะ